สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ มีรถทรงหรูตัวท็อปมาฝาก 1 คันนะครับ ตัวนี้ Honda Accord ปลาวาฬนะครับ ปี 2005 นะครับ เป็นตัว 3.0 นะครับ มีซันรูฟนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ เปิดให้ในราคา 169,000 บาทนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ คันนี้มาในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ลองเช็คลองชมไปดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ ใครอยู่ใกล้ไปขับเล่นขับลองได้เลยครับ ใครอยู่ไกลสนใจพร้อมจบนะครับ สามารถจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้ครับ รับประกันว่ารถไม่หายถึงบ้านท่านแน่นอนนะครับ ตกแต่งลายไม้เดิมมาจากโรงงานนะครับ เบาะหน้าปรับไฟฟ้านะครับ ลองชมลองเช็คดูได้ครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางเลยครับ หาไว้ใช้งานชอบหรือไม่ชอบนะครับ คันนี้ 3.0 ออโต้นะครับ ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดอย่างดีนะครับ รับรองว่าใช้งานได้ทุกจุดทุกระบบเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ ใช้งานได้เลยถึงจะเป็น 3.0 นะครับ แต่ติดแก๊ส LPG มาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังครับ ใครที่เน้นหาใช้งานนะครับ คันนี้เป็นสลูปนะครับ ตัวท็อปเลยครับ ลองเช็คลองชมนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานครับ แล้วก็นี่ครับประมาณนี้นะครับ ตกแต่งลายไม้เดิมๆมาจากโรงงานสำหรับสมาชิกที่เน้นรถหรูทรงดี หาไว้ใช้งานตัวนี้สำหรับสาย LPG สายประหยัดใช้งานทรงหรู คันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านได้เลย งามๆครับยางยังใช้งานได้อีกยาว และก็ช่วงล่างเช็คให้เกียร์เครื่องยนต์เช็คให้แล้วนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ เน้นหาไว้ใช้งานคุ้มไม่คุ้มลองพิจารณานะครับ อยู่ใกล้ก็ไปดูรถทดลองขับนะครับไกลๆเราจะส่งให้ถึงหน้าบ้านครับ ตัวนี้เป็น V6 นะครับ VTEC 3.0 นะครับ Auto LPG ลองชมลองเช็คอยู่ใกล้นะครับ เน้นให้ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดในปี 2005 นะครับ จะมีสลูปนะครับ ขึ้นสูงลงต่ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบกระดกได้นะครับ ใช้งานได้ปกติไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางเนียนตาแน่นอนนะครับ ได้ทรงหรูได้ประหยัดใช้งานซ่อมบำรุงดูแลก็เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับในปาวานหรือ G7 ขับนะครับ ใน Accord ขับนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าอะไหล่ค่อนข้างจะเยอะแล้วครับ หาง่ายโดยซ้ำไป ลองเข้าไปศึกษานะครับสำหรับใครที่ชอบและเข้าใจสนใจหาตัวนี้ไว้ใช้งานนะครับ เช็คดูได้เลยคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ 3.0 อัตราการกินน้ำมันของ ก็ระดับหนึ่งครับ แต่ตอนนี้ติดแก๊สมาแล้วก็จะต่ำลงไปครับ ก็ถ้าเน้นใช้งานได้ทรงหรู และใครชอบ Accord ตัวนี้ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามในรายละเอียดที่ไม่ได้ลงนะครับ หรือจะหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต Facebook YouTube ก็ได้นะครับสำหรับปาวาน G7 ลองเช็คลองชมไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ สวยเดิมบางนะครับ ใช้คนเดียวเป็นคุณพยาบาลนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ใช้งานไปแล้วก็ประมาณ 280,000 นะครับถ้าใครชอบทรงนี้แนวนี้นะครับ ลองเช็คลองชมในราคา 169,000 บาทนะครับ ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า ถ้าเข้าทางเข้าตานะครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ สวยสมบูรณ์เดิมบาง ทรงหรูดูดีนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกนะครับ ในราคาไม่ถึง 200,000 ได้รถทรงหรูครับ มีไฟส่องสว่างขึ้นลงกลางคืน 4 บานครบครับ ดูดีและก็ดูหรูนะครับ ออปชั่นพอมี ลองเช็คลองชมนะครับ หรือจะหาเพื่อนหาช่างไปช่วยตรวจสอบก็ได้นะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ มีนาปี 65 ครับ ลองชมนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เน้นโทรเจรจาอยู่ใกล้ ไปดูรถทดลองขับอยู่ไกล ถ้าชอบจริงพร้อมจบ โทรเจรจาสอบถามนะครับ เราจะส่งให้ถึงหน้าบ้านแน่นอน หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ สติกเกอร์เพจอยู่ครบ เนียนๆแบบนี้นะครับ ถ้าถูกตาต้องใจเน้นโทรเจรจานะครับ ชอบไม่ชอบพิจารณาตัดสินใจครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้าและก็การันตีให้ได้นะครับ ว่าคันนี้ถ้าใครชอบนะครับ ไม่อยากมาดูเองจะส่งให้ถึงหน้าบ้านครับ ตรวจสอบเช็ครถที่หน้าบ้านของท่านได้เลย ขอบพระคุณครับ เน้นโทรเจรจาไว้ก่อนนะครับคันนี้
ฝากไว้